คนที่เราคิดถึงอยู่
อ่า
นะเมื่อกี้เราได้สีฟ้าแล้วเขาคิดดีกับเรา
อ่า
คิดในทางบวกแล้วกันนะครับ
ครับ ครับ
และก็เขาคิดอะไรกับเราเดี๋ยวเราจะเอาเลข5ไปทายคำถามปลายปิดเนี่ยใช้ได้หมดเลยนะครับ
อืม
เช่นคนสัมภาษณ์เนี่ยเขาชอบเราไหม
อ่าฮะ
มีอะไรอีก วันนี้ร้านอาหารที่เราอยากจะไปกินมันเปิดไหม
ครับ
โทรไปถามเร็วกว่าเนาะ
<laughs>
<laughs> โทรไปถามจะเร็วกว่านะฮะ
ครับ
หรือฟ้าผ่าจิ้งจกทักอะไรเงี้ยก็รู้ได้ว่ามีลางบอกเหตุไหม
อ่า ครับ
ฝันเมื่อคืนเป็นยังไงอะไรอย่างนี้เป็นต้นด้วยนะครับ
อืม ฮะ
วิชานี้นะครับถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของวิชาโหราศาสตร์ไทยนะครับ
ครับ
ตั้งแต่สมัยพระเจ้าปราสาททองนะครับพระยาโหราธิบดีนะครับใครเคยดูบุพเพสันนิวาสนะคงคุ้นชื่อนี้
อ่าใช่ครับ
นะแต่ว่าพระยาโหราธิบดีในบุพเพสันนิวาสเนี่ยเป็นคนละคนกันนะ
อืม
เขาเป็นชื่อตำแหน่งแหละ
ครับ
เรียกว่าเป็นอาจารย์ของพญาโหราธิบดีในหนังเรื่องบุพเพสันนิวาสก็แล้วกัน
อ่า
เป็นคนคิดค้นวิชานี้ เอาเป็นว่าท่านคิดค้นหรือท่านได้แต่ใดมานี่ไม่มีใครรู้แน่ รู้แต่ว่าเป็นคนที่บอกเป็นคนแรกแล้วกันเป็นคนที่เอาวิชานี้มาเปิดเผยเป็นคนแรกแล้วก็ใช้อย่างจริงจังนะครับ
ครับ
ในอดีตที่เล่าให้ฟังว่าพระเจ้าปราสาททองเคยแกล้งถึงขนาดที่หนูตกลงมาที่ท้องพระโรงใช่ไหมก็เอาถังเอาฝาครอบไว้แล้วก็เรียก
อืมใช่ครับ ครับ
พญาโหราเนี่ยมาให้การพยากรณ์หน่อยสินึกถึงโหรเมื่อก่อนไหม
อ่านะครับ
นะเราก็จะหยิบ
หยิบกระดานนะครับ
กระดานชนวนแล้วก็ปับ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 นะใช้ชอล์กเขียนลงไปนะครับเขาก็คำนวณออกมาบอกว่าในถังนั้นอ่ะมีสัตว์จตุบาทพระเจ้าค่ะคือสัตว์สี่เท้า
อืม
แม่นยำมากนะครับวิชานี้ซึ่งพระเจ้าปราสาททองท่านก็ทรงแบบเรียกว่าพอพระทัยใช่ไหมก็เลยเหมือนกับลองถามต่อแกล้งต่อนะครับว่าแล้วในจตุบาทเนี้ยมีกี่ตัว
ครับ ฮะ ครับ อืม
นะพระยาโหราธิบดีก็คำนวณปับแป๊บปับแป๊บก็ได้คำนวณออกมาว่ามีอยู่4ตัวพระเจ้าค่ะใช่ไหม
ครับ
พระเจ้าปราสาททองก็บอกว่า จตุบาทถูกแล้ว
ฮะ
แต่ว่ามันมีแค่ตัวเดียวไม่ได้มี4ใช่ไหมแต่พอเปิดถังออกมาปรากฏว่าเขาคลอดลูกออกมาอีก3ตัว
อืมครับ อ่า
ก็รวมเป็น4พอดีนะมะพระเจ้าปราสาททองนะครับก็เลยตั้งฉายาให้กับโหราธิบดีว่าแม่นยิ่งกว่าตาเห็นเพราะตาเห็นตัวเดียว
สี่ อืม ใช่ครับ
แต่ว่าคำนวณได้ถึง4ตัวนี่คือวิชานี้นะครับทีนี้ว่าวิชานี้มันก็ เมื่อก่อนก็ไม่ได้มีการบันทึกที่ดีนะถ่ายทอดกันปากต่อปากหลุดหายไปบ้างนะครับก็มีคนกลับมารวบรวมกันใหม่นะครับหลายๆอาจารย์ก็จะเป็นวิชานี้นั่นเองนะครับซึ่งมันเอาไปทายอะไรได้บ้าง
ครับ ฮะ
ทุกเรื่องเลยนะ
ครับ
ทุกเรื่องเลย คนโทรมาเราไม่ได้รับสายโทรมาทำไมเป็นเพศไหนยังรู้ได้เลย
อ่า
<laughs> รู้ขนาดเพศได้เขาไปสัมภาษณ์งานเนี้ยจะได้ไม่ได้นะเขาคิดยังไงกับเราไปคือเอามาใช้ในการประกอบการตัดสินใจได้ทุกเรื่องคือขนาดหนูในถังยังทายได้อะก็คงทายได้ทุกเรื่องแล้วล่ะนะครับแต่ว่ามันได้เฉพาะเรื่องที่เป็นเหตุการณ์เฉพาะหน้าเอาไปทายดวงชะตาอะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่ได้เหมาะนักนะครับนี่ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของวิชานี้ซึ่งเดี๋ยวจะเอามาแชร์ให้ฟังกันการทายแบบง่ายก่อนเบสิกเลยนะครับวิธีนี้นะสามารถใช้ได้กับทุกคำถามด้วยซ้ำมองตรงๆโอกาสตรงนั้นมีถึง
ครับ อืม ฮะ ครับ อืม ฮะ อืม ครับ อ่าครับ
85% นะครับ
ฮะ
เพราะฉะนั้นก็คือแม่นยำมาก
ครับ
นะครับเป็นเทคนิคทายพื้นฐานที่ง่ายคำถามปลายปิดเนี่ยใช้ได้หมดเลยนะครับ
อืม
เช่นเขาชอบหนูไหม
อ่า
มีคำถามปลายปิดอะไรที่เรามักจะเจอในชีวิตประจำวันอีกครับ
อืมไปสัมภาษณ์งานนี้ได้ไหม
จะมีโอกาสได้ไหม
จะได้ไหมอ่า
นะครับจะ คนสัมภาษณ์เนี่ยเขาชอบเราไหม
อ่าฮะ
มีอะไรอีก วันนี้ร้านอาหารที่เราอยากจะไปกินมันเปิดไหม
ครับ
โทรไปถามเร็วกว่าเนาะ <laughs> โทรไปถามจะเร็วกว่านะฮะ
ฮะ
หรือฟ้าผ่าจิ้งจกทักอะไรเงี้ยก็รู้ได้ว่ามีลางบอกเหตุไหม
อ่า ครับ
ฝันเมื่อคืนเป็นยังไงอะไรอย่างนี้เป็นต้นด้วยนะครับประมาณนี้นะวิธีนี้นะครับจะเป็นวิธีที่ใช้ทายคำถามปลายปิดเท่านั้นนะครับปลายเปิดอาจจะยังไม่ได้เพราะว่าต้องรู้ลงไปอีกนะวันนี้อันนี้ก็คือเราอยากจะรู้ว่าคนที่เราคิดถึงเนี่ยเขาคิดยังไงกับเราอยู่ณตอนนี้
อืม ฮะ ครับ ครับ อืมฮะ
ใช่ไหมครับดังนั้นเราก็จะใช้วิธีเช็คคำถามปลายปิดว่าเขาคิดดีคิดร้ายก่อน
ครับ
แล้วเดี๋ยวจะให้เทคนิคเล็กๆน้อยๆว่าเขาคิดอะไรอยู่เลย
อืม
มันอาจจะไม่ได้เป็นแบบเป๊ะๆนะว่าโอ๊ยกำลังคิดถึงเราเป๊ะอะไรอย่างนี้แต่เขามันจะบ่งบอกถึงอารมณ์นะปัจจุบันนี้ได้ว่าเขาคิดอย่างกับเราอ่ะด้วยอารมณ์ไหนอยู่ก่อนอื่นเลยนะที่เราจะทายอันนี้ได้นะครับเราต้องมีตัวช่วยตัวนี้ก่อน
ครับ ครับ
นะครับถ้าไม่มีตัวนี้ทำไม่ได้นะครับ ความหมายก็คือว่ามันต้องตั้งดวงขึ้นมานะถ้าเป็นในอดีตพระยาโหราธิบดีท่านทำไงท่านก็ต้อง
อืม
เอากระดานชนวนมาตั้งดวง
ครับ
ในปัจจุบันนี้เรามีคอมพิวเตอร์เนาะเรามีอินเทอร์เน็ตนะครับพิมพ์คำว่า Tarot Thailand นะอันเป็นเว็บไซต์ผมแหละนะครับ Tarot Thailand นะครับแล้วก็ .com นะครับก็คืออันนี้เลย
ฮะ
แล้วมันจะอยู่เมนูที่3นะครับผมวงเนี่ยนะถ้าเข้าเว็บไปอยู่เมนูที่3ที่เขียนว่าดวงยามโหรทายหนู
อ่า
พอคลิกเข้าไปแล้วเจออะไรนะครับก็จะเจอหน้าจอนี้เลยนะครับ
ครับผม
นี่แหละคือดวงยามณเวลานี้เลย เห็นไหมผมผูกมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับไม่ต้องคำนวณไม่ต้องมาใช้กระดานชนวนเขียนแล้ว
อืม ฮะ ครับ
เราใช้เทคโนโลยีนะครับนี่คือดวงณเวลานี้นะครับเวลานี้เท่านั้นนะเดี๋ยวพอชั่วโมงหน้ามันก็เปลี่ยนไป
อืม อืม
เดี๋ยวเราจะเอาตรงนี้แหละมาอ่านนะครับทีนี้ก่อนจะอ่านเราก็ต้องดูเวลาก่อนสมมุติคำถามของเราคือว่าผู้ชายที่เราคิดถึงหรือผู้หญิงที่เราคิดถึงอยู่ตอนนี้เขาคิดยังไงกับเรา
ฮะ อ่า
เราก็เปิดเว็บไซต์ผมได้ดวงนี้แล้วนะนี่คือขั้นตอนที่1ขั้นตอนที่2ก็คือให้ดูเวลาปัจจุบันครับเวลาปัจจุบันคือ 20:18 น.คุณก็มาหาเลยครับว่าเลขตรงไหนที่ใกล้ถึงก่อน
18
20:18 น.มากที่สุดตรงนี้นะครับจะมีเวลาอยู่เห็นไหม
ครับผม
เราก็แค่หา 20:18 ตรงนี้ 2 ทุ่มเจอไหมมันจะกินราศีหนึ่งอ่ะประมาณ7นาทีครึ่งอันนี้ 20:07 นครึ่ง
7 นาทีครับผม
ใช่ไหมอันนี้
อ่า
20:15 เมื่อกี้เท่าไหร่ 20:18 ก็ต้องอยู่ช่องไหนอยู่ช่องนี้นั่นเอง
18 อืมครับ
เราเจอจุดที่เราจะพยากรณ์แล้วนี่คือขั้นตอนที่2ครับคือหาจุดที่เราจะพยากรณ์นะช่องนี้นะผมวงกลมไว้
อ๋อ
แต่ละช่องนะครับช่องไหนดีช่องไหนร้ายบ้าง
ฮะได้เลยครับ
เมื่อกี้ของเราเราตกช่องนี้นะ 20:18 ของเฉพาะวันนี้นะช่องที่ดีผมจะใช้สีฟ้าแล้วกัน
อ่า ครับ
นะครับช่องดีนะช่องที่1คือช่องนี้ครับถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเราถามคำถามอะไรก็ตามนะครับ
ฮะ
แล้วมาตกช่องสีฟ้า
ครับ
แปลว่าเขามีแนวโน้มจะคิดกับเราดีอยู่
อ่า
ง่ายไหมง่ายมากครับเบสิกเลยนี่ก็ช่องนี้ดีด้วย
นะฮะ ครับอืม
สีฟ้าที่ดีนะครับดูดิช่องที่ดีมันเยอะกว่าช่องไม่ดีนิดนึงนะครับ
ครับ
โดยธรรมชาติเลยส่วนช่องที่มีโอกาสจะร้ายนะครับจะเป็นสีแดงนะถ้าเราคำนวณเวลาออกมาแล้วตกช่องนี้เนี่ยมีโอกาสร้ายสูงมากเบสิกก็คือว่าเราหาเวลาให้เจอว่าตกช่องไหน
ครับ
แล้วก็มาเปิดเทียบกับตารางนี้นะครับใครก็ capture รูปนี้ไป
อืม ฮะ
สีแดงคือร้าย
ครับผม
นะครับสีฟ้าคือดีเมื่อกี้ตกช่องธนูนี่ใช่ไหม
ดี สีฟ้า
สีฟ้าแปลว่าคนที่เขาคิดถึงเราอยู่นะ
ครับ
มีแนวโน้มจะคิดในเชิงบวกกับคุณ
อืม
คิดในทางดีกับคุณ
ครับ
นะครับถ้าเป็นคำถามอื่นๆนะ
ครับ
เช่นจะได้หรือไม่ได้นะครับตกเวลานี้มีโอกาสได้สูง
ครับ อืม
ถ้าเป็นคำถามว่าใช่หรือไม่ใช่
ครับ
ตกเวลาสีฟ้าแปลว่ามีโอกาสใช่สูงนะในทางกลับกันนะครับในทางกลับกันถ้าตกเวลาสีแดง
ใช่ ครับ
แปลว่าไม่ได้
อ่า
นะโอกาสยากขึ้นโอกาสยากกว่าต้องแก้ต้องปรับปรุงต้องเปลี่ยนแปลงนะครับชะตามันยังไม่เปิดนั่นเอง
นะ ครับ ครับ
นะครับช่องนี้สีนี้เป็นคงที่นะครับมันเป็นสีตามดาวที่เป็นบาปประเคราะห์กับสุภเคราะห์ก่อนเบสิกพื้นฐานนะครับเรื่องลึกของมันก็คือเราสามารถทายมันจะมีผู้เล่นที่2ด้วยอันนี้คือผู้เล่นแรกคือเรื่องของราศี
ครับ ครับ อ่า
มันมีผู้เล่นที่2คือเรื่องของดาว
ครับ
นะคุณจะเห็นว่าถ้าเราเปิดจากตารางนี้เห็นไหมมันมีดาวด้วยไงเลข2เลข7เลข8 เลข6เลข 1นี่คือดาว
อืม ฮะ ครับ
นะครับมันมีผู้เล่นที่2ผู้เล่นนี้มันบอกความคิดของคนคนนั้นได้
อืม
นะครับแต่ว่าเราจะไม่ใช้ดาวที่อยู่หน้าจอนี้นะครับ
ครับ
ดาวหน้าจอนี้ยังไม่ใช้
ครับ
นะมันเป็นขั้น advance ในระดับหนึ่งเราเลยไม่ใช้สิ่งที่เราจะใช้นะเราจะใช้ดาวจากหน้าจอของผมเท่านั้นนะ
ครับ
คือหน้าจอนี้ครับดาวประจำ เกษตรนะครับเมื่อกี้ของเรา 20.18 ใช่ไหมเราตกช่องราศีธนูนี่แหละ
ใช่ครับ
นะดาวประจำราศีเนี่ยมันคือดาว5ตลอดกาลไม่เปลี่ยนนะครับ
ครับ
fix คงที่ไว้เพราะฉะนั้นคุณสามารถ capture ภาพนี้เก็บไว้ด้วยได้นะครับ
อืม
capture ไว้ได้เลยนะ เวลาที่เราคำนวณเจอเวลาที่เราต้องการแล้วนะครับเราก็ลองดูที่ว่าตกที่ช่องราศีไหน
ครับ
ใช่ไหมเรารู้แล้วว่าดีหรือร้ายดูช่องนี้
ครับ
แต่เราอยากรู้ว่านิสัยเขาคิดยังไง
ฮะ
ลึกลงไปอีกหน่อยหนึ่งเราดูที่ตัวเลขช่องนั้นเลย เมื่อกี้เราตกช่องราศีธนู
อืม ครับผม
ใช่ไหมเราก็ดูเลข5เห็นไหมสีฟ้าก็เหมือนกันมันมีโอกาสจะดีแหละสีแดงก็มีโอกาสจะร้าย
อ่า ครับ
เราก็สามารถ ใช้ได้เลยจำไว้นะสีฟ้าเลข5เลข5เลข5นี่แหละนี่คือเอาไปทายความคิดเขาได้เลยครับ
ครับ
เบสิกพื้นฐาน คนที่เราคิดถึงอยู่
อ่า
นะเมื่อกี้เราได้สีฟ้าแล้วเขาคิดดีกับเรา
อ่า
คิดในทางบวกแล้วกันนะครับและก็เขาคิดอะไรกับเราเดี๋ยวเราจะเอาเลข5ไปทายมาดูอย่างนี้นะครับถ้าตกเลข1นะถ้าตกเลข1นะครับ
ฮะ ครับ ครับ ฮะ
มันแปลว่าเขากำลังคิดเรื่องนี้อยู่คือเขากำลังไม่ได้แคร์อะไรเรามาเขาอีโก้เขาคิดถึงแต่ตัวเองเป็นหลัก
อืม
ถ้าตกเลข2นะครับแปลว่าเขากำลังอ่อนโยนอ่อนไหวกำลังคิดถึง
ครับ อ่า อ่า
กำลังห่วงกำลังแบบจิตใจมันสั่นๆมันวิววิว
<laughs> อ่า
นะครับพูดเหมือนเคยเจอนะ
<laughs>
ทำไมเล่าเรื่องนี้แล้วต้องยิ้มก็ไม่รู้นะครับแล้วก็ถ้าเป็นดาว3เนี่ยตกช่องเนี้ยเนี่ยตก 2ช่องเนี้ยแปลว่ามีแนวโน้มสูงมากเลยที่คนที่เราคิดถึงอยู่กำลังหงุดหงิดอยู่
ครับ อ่า
นะถ้าเราถามนะถ้าคำถามที่เราตั้งคือเขาคิดยังไงกับเรา
ครับ อ่าฮะ
ก็เขาก็หงุดหงิดเราไงเขาโมโหเราไงเขาไม่ค่อยชอบเราไง
อ่า ครับ อืม
กำลังแบบวุ่นวายกับเรื่องเราก็ได้
ครับ
ถ้าเป็นเลข4นะครับเขากำลังแบบว่าวุ่นใจกำลังลังเลโลเลจิตใจไม่สงบมันจะแบบเหมือนกับโลเลโลเลอ่ะ
อ่า ครับผม
ไม่ค่อยนิ่งๆไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะนี่คือดาว 4นะครับ
ฮะ อืม
ถ้าเป็นดาว5ก็ถ้าตกดาว5คือโฟกัสนะเขากำลังโฟกัส
อืม ครับ
กับเราถ้าคำถามอยู่ที่ถามว่าเขาคิดไงกับเรานะ
ครับผม
แต่ถ้าคำถามไม่ใช่สมมติคำถามเป็นประมาณว่าตอนนี้เขาทำอะไรอยู่
ฮะ
มันก็แปลว่าเขาอาจจะโฟกัสเรื่องงานอยู่นั่นเองนะมันก็คือเข้าใจนะเราต้องประยุกต์คำถามให้ถูกเพราะฉะนั้นก่อนจะเปิดดวงโหรทายหนูต้องละเอียดเรื่องคำถามนิดนึงว่า
อืม ครับ ครับ
เขาคิดยังไงกับเราหรือเขาทำอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันจะได้คำตอบที่เป๊ะๆเลย
อ่า อาจจะต้องระบุคำถามแบบชัดเจนหน่อยใช่ไหมครับ
นะ ถูกต้องเบอร์5ก็จะเป็นโฟกัสก็ได้มีสมาธิก็ได้กำลังสงบสงบก็ได้
ครับ อ่า
ถ้าตกเบอร์6นะเขาเรียกว่ากำลังสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้หัวเราะเยาะเย้ยคือแบบมีความสุขและดูหนังดู Netflix อยู่ฟังเพลง
อ่า อ่า ครับ
ดูคลิป YouTube อะไรสนุกสนานหัวเราะ
ฮะ
ก็ได้นะ7นะครับก็คือเป็นไปได้ว่ากำลังเครียดสูงเลย
อืม
กำลังวิตกอยู่กำลังอึดอัดกำลังเศร้ากำลังทุกข์แต่ถ้าเกิดตกเลข8นะครับก็คือเขากำลังเมา
ครับ
<laughs> เอาเป็นว่ามึนๆก็ได้กงๆงงๆนะครับหรือกำลังหลงไหลเราหนักๆก็ได้
<laughs> ฮะ อืม
หลงไหลถ้าเกิดคำถามคือเขาคิดยังไงกับเราตอนนี้เขากำลังหลงเราเลย
ครับ ฮะ
กำลังหลงแบบอยากเจอแล้วอยากมาอีกอะไรอย่างเงี้ยอาจจะคิดเรื่องบนเตียงกับเราด้วยนะเลข 8นะฮะแล้วก็กำลังเคลิ้มๆแบบมึนๆอารมณ์เหมือนแบบนะติดๆหน่อยแบบมันไม่ได้ติดแบบดีเท่าไหร่มันจะเป็นติดแบบเมาๆนิดๆนะครับเหมื
อืม ครับ อ่า ครับ อืม
อนกับไฮๆหน่อยๆนะ
ฮะ
นี่ก็คือตัวอย่างของการทายว่าเขาคิดยังไงกับเราง่ายๆ basic เพราะฉะนั้นเรากลับมาดูคำตอบของเรานะคำตอบของเราเมื่อกี้เราตกตำแหน่งนี้ใช่ไหม
ครับ ใช่ครับผม
สีฟ้าเขาคิดในทางบวกแล้วนะครับเป็นดาว5ใช่ไหม
ฮะ ครับผม
ก็เป็นคิดในทางบวกแล้วตอนนี้เขากำลังยังไงสงบกับเราคิดในทางสงบกับเรามีค่อนข้างที่จะโฟกัสเรานะ
อ่า ครับ อ่าฮะ
คิดถึงเราแล้วมีความสุขมีความสงบมีความเรียบร้อยมีความราบรื่นก็ได้
ครับ อ่า
ก็เป็นอันจบคำพยากรณ์ง่ายๆ3 step
อื มฮะ
step แรกหาดวงยาม
ครับผม
step 2หาเวลาเพื่อหาจุดพยากรณ์
ครับ
step 3ก็ไอ้3อย่างเนี้ยมาถ่ายเท่านั้นเอง
ครับ
นะครับบางคนบอกว่าอาจารย์มันแค่นี้เหรอวิชานี้โอ้ยนี่แค่ บันไดขั้นแรก
อ่า
จากประมาณ180ขั้น
ครับ
<laughs> นะอันนี้คือ basic จริงๆแล้วมันมีลึกกว่านี้มากๆนะมันสามารถถ้าเป็นของหายเนี่ยมันลงได้ถึงระดับที่ว่าของอยู่ตรงไหน
<laughs> ฮะ อืม
อยู่ในซอกกระเป๋าอยู่ในที่มืดอยู่ในห้องนอนห้องน้ำ
ครับ อืม
อยู่กับของสีเขียวอยู่กับแฟ้มอยู่กับกระดาษอะไรอย่างนี้
ครับ
นะแต่ว่าอันนั้นก็แน่นอนพอมันได้รายละเอียดที่ลึกมันก็ต้องมีการท่องจำที่เยอะขึ้น
อืม ฮะ
นะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้กับผมและก็ทีมงานนะครับอย่างไรก็ฝากติดตาม EP ต่อๆไปด้วยนั่นเองนะครับขอบคุณครับ